ตีนเป็ดไม่ใช่ของง่ายๆนะครับ มันต้นใหญ่ครับ ดูครับไม่ได้พูดเล่นนะครับ โรงเรียนก้านเหลืองดงนะครับ ไม่รู้ว่ากี่พศแล้วครับที่ปลูกมานะครับ เนี่ยมันโอ้ต้นใหญ่มากครับโอ้โห ดูครับดู โอ้โห ไม่ใช่ของง่ายๆครับ พื้นที่ครับลึกมากครับ